ลาลา อู อา เออ ตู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 บิดขี้เกียจบิดขี้เกียจหน่อย อะไร
หนูเพิ่งตื่
บิดขี้เกียจหน่อยจูจูจู
น
อ้า
โอ้
ว
โอ้
เราก็เสียงดังด้วยนะ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก เราก็ต้องมีเสียงดังๆใช่ไหม เฮ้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 นอนเล่นนอนเล่น บิดขี้เกียจอ่ะ บิดขี้เกียจตุ๊บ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 มาบิดขี้เกียจหน่อยน้องไทย่า น้องไทย่า โอ้ยหาวทีเป็นอุโมงค์เลย โอ้ อะไรลูกอะไรดำๆลูก อะไรดำๆอ่ะ อะไรดำดำอะไรดำดำโอ้ โห โอ้อะไรอะลูก ใครอะลูก งง งง อะไรอะ อะไรกลมๆดำๆลูก เฮ้ยไทย่าเห็นจนชินแล้วนะอันเนี้ย อันเนี้ย กล้องนี้มาพร้อมไทย่าเกิดเลยวันที่หกสิงหาคม ใช่ไหมลูก ดูสิ ใช่ไหมลูก โอ้ไม่เอามือเข้าปากนะ โอ้งงงงงง จะจับเหรอลูก ไทย่ายังจับไม่เป็นหรอก ไทย่าเพิ่งสามเดือนเอง ดูอ่ะอ่ะลูกอ่ะ ลูกดูอ่ะโอ้ยไม่เอามือเข้าปากนะ ไทย่าน้อยนะ นอนทับหน้าตัวเองหน้าแดงเลยนะ ลาลาลา ลาลา ลาลาลูลูไหนดูสิ ยูฮูยูฮูลูก โอ้ อะไรดำดำนะ ไทย่าสงสัยจริงๆใช่ไหม ฮะ โอ้ โอ้ เหรอลูก เย้ ดีใจดีใจ อารมณ์ดีอารมณ์ดีนะ เหรอลูกโอ้ มีแพนด้าน้อย มีแพนด้าน้อยเอ้ย มีแพนด้าน้อยเอ้ย จะลุกขึ้นเหรอ โอ้ยังไม่ลุกหรอกลูกยังลุกเองไม่ได้หรอก เอ๊ะ หา โอ้ โอ้ แปลกใจนะ เฮ้ย ทำไมมีสีด้วยล่ะมีไฟด้วยอะไรลูก โอ้จะลุกขึ้นเอง ตอนนี้จะลุกขึ้นตลอด เกร็งตัว
อยากเดินอยากเดิน
โอ้ โอ้ อืม อู อู อูเออเอ๊ะเอ๊ะอะ อะ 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 โอ้ อา เออ เออ บัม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  อ้าวเหรอลูกโอ้ อ้าว เหรอลูก โอ้มันเป็นอย่างนั้นนั่นเอง อันนี้เข้าใจแล้ว โอ้ไทย่าบอกว่าอย่างนั้นเหรอลูกอูจะลุกจะลุก เก่งตัวจะลุกอูอย่าพึ่งลูกยังนั่งไม่ได้หรอก ไทย่ายังนั่งไม่ได้หรอก โอ้ยคิ้วขมวดเหมือนโหนเน่เลยวะ โอ
ง่วงนอนแล้วค่ะ
้หน้าเหมือนกันจังเลยหืม โอ้ ใครคะ น้องไทย่า อ๋อเสียงดังเลยคุยให้อาม่าฟังด้วยนะ โอ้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 สำลักสำลัก
โอ้ โอ้กรี๊ดดังไปหน่อยโอ้
คิดอย่างโอ้ลูก สำลักเลยตกใจแม่โอ
ว้า คุยต่อคุ้ยต่อ
สำลักสำลัก โอ้ เหรอ ไทยาน้อยอารมณ์ดีใช่ไหมลูก กินอิ่มนอนอิ่มนะ โอ้โอ้จูจู ตัดเล็บแล้วด้วยนะแต่เล็บเท้ายังไม่เสร็จนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ตัดให้ใหม่ เนาะคนเก่งเก่ง อืม อืมอืมอืม โอ้โอ้ โอ้จูจูจูจำจำจ จำจำจ้าทำปากเลียนแบบเหรอ เฮ้ยอุ้ยดูทีวีดิลูก ดูทีวี
อืมดูข่าวดูข่าว
ไม่ต้องช่วยเขาหรอกตอนเนี้ยตอนนี้ไม่ต้องช่วยเขา ย่า